สังฆมณฑลราชบุรี ประกอบด้วย เขตวัดและโรงเรียนในจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี เพชรบุรี และสมุทรสงคราม ปัจจุบันมีพระสังฆราชซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรี เป็นประมุขสังฆมณฑล ชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรี องค์กรฆราวาสฝ่ายสังคม สังฆมณฑลราชบุรี เริ่มก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช สองพันหก โดยมีนายเชษฐ์ชาวนาแก้ว เป็นประธานชมรมก่อตั้ง คุณพ่อไพรัตน์ศรีประเสริฐ ผู้อำนวยการแผนกสุขภาพอนามัย ในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุน คุณพ่อประสิทธิ์รุจิรัตน์เป็นจิตตาธิการ ภายใต้การอภิบาลปกครองของพระสังฆราชยอนบอสโกปัญญากิจเจริญ ประมุขสังฆมณฑลราชบุรีในขณะนั้น จนถึงปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ชมรมมีห้องสำนักงาน ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นในศูนย์พัฒนาการเด็กพิการบ้านสิทธิดา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี จำนวนหนึ่งห้อง ชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรี มีการจัดระบบโครงสร้างการบริหารงาน โดยมีตัวแทนจากเครือข่ายวัดในสังฆมณฑลราชบุรี จำนวน สิบเก้า วัด จาก ยี่สิบหก วัด ร่วมเป็นคณะกรรมการ ปัจจุบันมีสมาชิกผู้สูงอายุคาทอลิกของสังฆมณฑลราชบุรีประมาณ สองพันห้าสิบสาม คน เป็นสมาชิก มีคุณพ่อสราวินพัฒศรีเรือง เป็นจิตตาภิบาลชมรม และนายยอนบอสโกธัญญาสิโรรัตน์ธัญโชค เป็นประธานชมรม มีคณะกรรมการดำเนินงานและที่ปรึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน ชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรี มีการดำเนินงานโดยใช้วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่เป็นแนวนโยบายจากคณะอนุกรรมการคาทอลิกเพื่อผู้สูงอายุในสภาพระสังฆราชแห่งประเทศไทย ที่สอดคล้องกับทิศทางงานอภิบาลของสังฆมณฑลราชบุรี มีเป้าหมายเพื่อผู้สูงอายุคาทอลิก และผู้สูงอายุในเขตชุมชนวัด มีการรวมกลุ่มเป็นชมรมเครือข่ายวัด มีกิจกรรมการพบปะ การช่วยเหลือ การรักรับใช้ การเยี่ยมเยียน และแบ่งปันกัน และการค้นพบความสุขแท้ โดยยึดตามแบบอย่างและคำสอนของพระคริสตเจ้า ชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรีได้จัดทำแผนงาน ปฏิทิน กิจกรรม โครงการเพื่อการบรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจและเป้าหมายดังกล่าว เป็นประจำทุกปี เพื่อเสนอขออนุมัติงบประมาณสนับสนุนจากกรรมาธิการฝ่ายสังคม สังฆมณฑลราชบุรี ในการขับเคลื่อนแผนงานโครงการและกิจกรรม มีการประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานทุกปี โดยรอบการปฏิบัติงานตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบ เมษายนของทุกปี มีการประชุมคณะกรรมการเพื่อการจัดเตรียมการดำเนินงานตามแผน ปีละสี่ครั้ง มีโครงการที่ดำเนินการตามแผนงานปฏิทินกิจกรรมประจำปีที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง งานเยี่ยมเยียนผู้เจ็บป่วย ผู้สูงวัย ผู้ยากไร้ ผู้พิการ สตรีและเด็ก ถือเป็นงานหลักที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแต่ละชมรมเครือข่ายวัด จะต้องดำเนินการภายในเขตชุมชนวัดของตนเอง เพื่อให้ทุกคนได้รับการเยี่ยมเยียน และไม่ทอดทิ้งใครไว้ให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว สอง โครงการอบรมฟื้นฟูจิตใจ คณะกรรมการประจำปี วัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาชีวิตจิต คณะกรรมการผู้สูงอายุ การร่วมกิจกรรมเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกัน และการแบ่งปันประสบการณ์ความเชื่อและชีวิต สาม โครงการงานชุมนุมผู้สูงอายุ ระดับสังฆมณฑลประจำปี มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุในสังฆมณฑลมาร่วมโมทนาคุณพระ เป็นหนึ่งเดียวกัน พบปะ ร่วมกิจกรรม ตรวจสุขภาพ สร้างความตระหนักถึงคุณค่าของผู้สูงอายุ ความกตัญญูรู้คุณของบุตรหลาน ผ่านกิจกรรมการประกาศเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติ ยกย่องผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้สูงอายุคาทอลิกตัวอย่าง และลูกกตัญญูต่อบุพการีประจำปี สี่ โครงการเข้าร่วมวันชุมนุมผู้สูงอายุระดับชาติประจำปี มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมกิจกรรมพบปะกับผู้สูงอายุ ต่างสังฆมณฑล เพื่อร่วมโมทนาคุณพระพบปะ ร่วมกันแสดงกิจกรรมแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้สูงอายุ และลูกกตัญญูต่อบุพการีระดับชาติในทุกสังฆมณฑล รวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้สูงอายุในทุกด้าน ห้า โครงการโรงเรียนศิษย์พระคริสต์ มีวัตถุประสงค์และเป้าหมายเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพความเชื่อความศรัทธา คุณภาพชีวิตของแกนนำผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีกิจกรรมร่วมกันแบบบูรณาการทั้งด้านความเชื่อสุขภาพอนามัยอาชีพเศรษฐกิจและเทคโนโลยี หก โครงการบริหารชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรีมีกิจกรรมต่างๆจำนวนห้ากิจกรรมเช่น กิจกรรมประชาสัมพันธ์ผ่านการทำจดหมายข่าวเพื่อรวบรวมกิจกรรมต่างๆนำเสนอให้สมาชิก และสื่อสารสังคมได้ทราบในรูปแบบของเอกสาร การส่งผ่าน ข้อมูลข่าวสารผ่านไลน์กลุ่มและเฟซบุ๊กเป็นต้น เจ็ด โครงการสัมมนาและประชุมใหญ่สามัญประจำปี คณะอนุกรรมการคาทอลิกเพื่อผู้สูงอายุ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้แกนนำและคณะกรรมการผู้สูงอายุ ของสังฆมณฑลราชบุรีและต่างสังฆมณฑล ได้มีโอกาสพบปะร่วมกิจกรรมโดยทางคณะอนุกรรมการได้จัดขึ้นตามหัวข้อทิศทางงานอภิบาลผู้สูงอายุในแต่ละปีเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเชื่อชีวิตจิตการทำงานการแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน นอกจากนี้ชมรมผู้สูงอายุสังฆมณฑลราชบุรียังได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมการคาทอลิกเพื่อผู้สูงอายุ ปีละสี่ครั้งเพื่อนำข้อมูลแนวทางการดำเนินงานจากที่ประชุมมาขยายผล เพื่อการดำเนินงานในชมรมผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุและเพื่อผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องอีกด้วย